รายการสัญจรปลอดภัยกับกรมการขนส่งทางบก ห่วงใยคุณ ขับรถอย่าใจร้อน เอื้ออาทรกับเพื่อนร่วมทาง
นะใครขับรถเดินทางก็ไม่เร็วไม่เสี่ยงเลี่ยงอุบัติเหตุกันด้วยนะคะคุณผู้ฟังโดยเฉพาะช่วงนี้ที่หลายคนเตรียมตัวเคลียร์งานทุกสิ่งอย่างเพื่อที่จะได้เดินทางกลับบ้านไปเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความสุขปีใหม่ไม่ใช่ปีใหม่เอาปีใหม่นะเนาะปีใหม่ไทยเทศกาลสงกรานต์นั่นเองอย่าลืมนะอย่าลืมช่วงนี้รณรงค์อย่างหนักเรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นก่อนสงกรานต์กอดผู้ใหญ่สบายใจปลอดภัยด้วยวัคซีนนะตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้รับเข็มกระตุ้น เข็ม3หรือว่าเข็ม4บางคนเข็ม4เข็ม5ไปแล้วนู่นนะคะป้องกันตัวเองดูแลตัวเองกันมากๆก่อนจะเดินทางกลับบ้านไป หาญาติผู้ใหญ่นะคะไปร่วมกิจกรรมไปร่วมงานสงกรานต์โดยเฉพาะกลุ่ม608อันนี้ต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบตามเกณฑ์นะคะแล้วก็ก่อนเดินทางก็อย่าลืมประเมินความเสี่ยงของตัวเองด้วยหากพบมีอาการหรือมีความเสี่ยงก็ขอให้หลีกเลี่ยงการเข้าร่วมงานหรือให้พิจารณาตรวจ ATK ก่อนเดินทางร่วมงานภายใน 72 ชั่วโมงนะคะขณะเดินทางด้วยรถขนส่งสาธารณะก็ให้สวมหน้ากากตลอดเวลานะคะล้างมือบ่อยๆงดรับประทานอาหารแล้วก็งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะส่วนการไปร่วมงานการจัดงานกิจการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานสงกรานต์ก็ให้ลงทะเบียน บนระบบนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็ประเมินตนเองตามมาตรการ ตามประเภทมาตรการโควิด Free Sitting ได้แก่การจัดกิจกรรมพิเศษนะคะอย่างการแสดงคอนเสิร์ตดนตรีงานอีเวนต์งานเทศกาลมหกรรมต่างๆรวมถึงการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มในชุมชนศาสนสถานร้านอาหารขนส่งเหล่านี้นะคะ พื้นที่จัดงานสงกรานต์ที่มีการจัดเตรียมสถานที่และควบคุมกำกับอันนี้ปีนี้เขาก็อนุญาตให้เล่นน้ำได้นะคะจัดกิจกรรมตามประเพณีได้นั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำดำหัวส่งน้ำพระการละเล่นการแสดงทางวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นขบวนแห่การแสดงดนตรีแต่จัดได้ก็ต้องให้เป็นไปตามมาตรการนะคะมีการกำชับ กำกับการจัดงานอย่างเคร่งครัดนะคะแต่สิ่งที่ห้ามปีนี้ก็คือเรื่องของการห้ามประแป้งปาร์ตี้โฟมนะคะการจำหน่ายบริโภค เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่จัดงานรวมถึงเรื่องของการกำหนด ช่องทางการเข้าออกของงานนะคะจัดจุดคัดกรองควบคุมความหนาแน่นในพื้นที่การจัดงานเหล่านี้เป็นต้นค่ะต้องเข้มงวดนะคะคุณผู้ฟังเพราะเราไม่อยากจะให้ยอดตัวเลขของผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นนิวไฮทุกวันเหมือนกับหลังเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาถ้าสังเกตก็จะเห็นว่ายอดสูงมากในแต่ละวันแล้วก็ในหลายพื้นที่ของประเทศไทยเราด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นช่วงนี้ดูแลตัวเองนะคะใครที่เตรียมตัวอยู่รู้ตัวว่าปีสงกรานต์นี้เราจะกลับบ้านไปหาญาติผู้ใหญ่ไปเจอ พ่อแม่นะคะพี่น้องไปเจอใครก็ตามแต่ว่าต้องเดินทางไปร่วมงานแน่นอนก็อย่าลืมดูแล